สวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพรัก ทุกท่านวันนี้รายการ ศูนย์ปฏิบัติการอำเภอสุไหงโก-ลกพบประชาชนก็จะได้มาชี้แจงถึงความก้าวหน้าในการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ที่เกิดขึ้น ในช่วงกลางคืนวันเย็นวันที่ สิบ ต่อเนื่องถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ยก็อยากนำเรียนสรุปอย่างนี้ว่าในเรื่องของ ร่างกายและชีวิตเนี่ยมีพี่น้องประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ ระเบิดและก็เกิดเพลิงไหม้เนี่ยจำนวน สิบเอ็ด รายด้วยกันเนี่ยซึ่งซึ่งทางศูนย์เยียวยาจังหวัดก็ได้จ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาไปทั้ง สิบเอ็ด รายแล้วนะ ในเรื่องของพี่พี่น้องประชาชนที่ถูกเพลิงไหม้เสียชีวิตในอาคารเนี่ยสามรายนี้ก็ได้จ่ายเงินเยียวยาไปไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งทั้งสามรายแล้วสรุปในในส่วนของ เงินเยียวยาด้าน บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนี่ศูนย์เยียวยาได้จ่ายเงินไปแล้วเนี่ยเป็นเป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านหกแสน สามหมื่น บาทในเรื่องด้านทรัพย์สินเนี่ยทรัพย์สินมีด้านอาคารตัวอาคารก่อนในเรื่องอาคารบ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ราย ใน ยี่สิบเอ็ด รายเนี่ยเราจ่ายไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ มูลค่าเสียหายนี่ สิบ เอ็ด รายด้วยกันนะเป็นเงิน สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาทนะ ในส่วนจ่ายไปครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน ห้า รายก็เป็นเงิน สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบเก้า บาท ส่วน อีก สอง รายจ่าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนในเรื่องของโครงสร้างอาคารเนี่ย จำนวน สี่ล้าน สองแสนเก้าหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบสาม บาท อีก สาม รายอยู่ระหว่างประเมินความเสียหายนะ ดังนั้นในด้านทรัพย์สินเนี่ยในเรื่องของตัวอาคารตอนนี้จ่ายเงินไปแล้วเนี่ย สี่ล้านสามแสนแปดหมื่นหกพัน เจ็ดร้อยสิบ บาทนะสิบ บาทในในส่วนของทรัพย์สินในตัวอาคารหมายถึงว่า ทีวีตู้เย็นเครื่องใช้ในตัวอาคารเนี่ยมี ผู้ได้รับผลกระทบทั้งหมด สิบแปด รายนะสิบแปด รายเราจ่ายเยียวยาไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทรัพย์สินที่เสียหายเนี่ยแปดรายก็เป็นเงิน เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง บาท จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งของรายการที่เสียหายเนี่ยสามรายก็เป็นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท และอยู่ระหว่างการประเมินความเสียหายอีก เจ็ด รายนะด้านทรัพย์สินในอาคารนี่รวมแล้วจ่ายเงินไปทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งแสนเก้าหมื่ หมื่น แปดพันแปดร้อยแปดสิบสอง บาท ในส่วนของยานพาหนะที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ดังกล่าวมีจำนวน สองรายเราจ่าย ไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องรถยนต์เก๋งน่ะ สามหมื่นสามพัน หนึ่งร้อย บาท ในส่วนที่อยู่ระหว่างเสนอจังหวัดในการพิจารณาอนุมัติก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งราย สรุปยอดเงินที่ได้ช่วยเหลือเยียวยาทั้งหมดนั้น ข้อมูลณวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะ ก็จำนวน หกล้านสองแสน สี่หมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบสอง บาทนะอันนี้เป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นไปแล้วซึ่งซึ่งเมื่อวานเนี่ยทางศูนย์ปฏิบัติการอำเภอสุไหงโก-ลกก็ได้ประชุม ในเร่งรัดในเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาในในส่วนที่เพิ่มเติมแล้วก็ได้ประสานกับทาง ร้านค้าต่างๆที่ได้รับผลกระทบนะรีบดำเนินการจัดทำรายละเอียดต่างๆซึ่งซึ่งทางเจ้าที่ก็จะได้ให้คำแนะนำในการปฏิบัติอยู่แล้วนี่นี่คิดว่าก็พยายามที่จะเร่งรัด ให้จ่ายโดยเร็วแต่จะมีปัญหาในเรื่องของร้านค้าขนาดใหญ่ที่ต้องมีรายละเอียดในการประเมินความเสียหายแล้วก็อีกมีสองร้านที่มีทำประกันไว้ดังนั้นเงินที่จ่ายจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกันว่าว่าอันไหนที่ได้รับจากประกันไปแล้วก็ประกันก็จะจ่ายในส่วนนั้นในส่วนที่เกินจากประกันถ้าเกิดความเสียหายจริงเกินกว่านี้ทางราชการก็จะเข้าไปดูแลเพิ่มเติม เราก็ดูเป็นเรื่องๆผมยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องอาคารมีช่างช่างเทศบาลถ้ามันมีขนาดใหญ่ก็โยธาโยธาช่างจากโยธาจังหวัดแล้วก็ถ้าเป็นการประเมินว่าอาคารโครงสร้างแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยทางผู้ว่าการจังหวัดในขอความอนุเคราะห์ไปจาก วิศวะจากมหาวิทยาลัย สงขลานครินทร์มามาช่วยประเมินในเรื่องของโครงสร้างว่าอาคารนี้สามารถที่จะคงอยู่หรือว่าจะต้องรื้อถอนหรือว่าต้องทำลายหรือว่ามีความมั่นคงแข็งแรงมากไหนนี่ก็เรื่องของเรื่องอาคารในเรื่องของทรัพย์สินอย่างเช่น ถ้าเป็น ยานพาหนะเราก็จะมีเจ้าที่ขนส่งและว่าอู่ช่างต่างๆนี่ก็มาช่วยประเมินกันมาช่วยกันดู ในเรื่องของทรัพย์สินในบ้านก็เราก็ยึดราคาสอบถามราคาในท้องตลาดอย่างเช่นทีวีขนาดสามสิบนิ้วราคาปัจจุบันเนี่ยถ้าสมมติยี่ห้ออะไรก็ร้านค้าทั่วไปนี่เขาจำหน่ายเขาขายกันราคาเท่าไหร่ประมาณนี้แล้วก็กระจกอะไรต่างๆก็ประเมินจากร้านค้าแล้วก็ให้ช่างเขาไปดูว่าเป็นราคาที่เหมาะสมกับราคาที่สามารถที่จะดำเนินการได้ มันมีหลายส่วนนะคือคือถ้ามองในแง่จำนวนผู้ได้รับผลกระทบจำนวนผู้ได้รับผลกระทบเพราะว่าเรามีผู้ได้รับผลกระทบเนี่ย ก็จำนวนมากก็ในเรื่องของจำนวนผู้ได้รับผลกระทบเนี่ย จ่ายไปแล้วเกือบทุกรายยกเว้นอยู่ร้าน คือบางบางส่วนเนี่ยในเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเงินเยียวยาของของของจังหวัดนะอาจจะมีส่วนอื่นมีมีบ้างของปภบ้างของพนาสังคมบ้างก็จ่ายไปแล้วไปแล้วแต่ว่ามันจำนวนไม่มากนี่ชีวิตทรัพย์สินนี่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของ ทรัพย์สินในอาคารเนี่ยเราก็จ่ายไปแล้วประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทรัพย์สินเฉพาะรายเล็กนะราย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 เล็กยกเว้นรายใหญ่สามล้านสามล้านเนี่ยเนื่องเนื่องจากว่าสามล้านเนี่ยยังไม่ได้ส่งข้อมูลมาให้ยังไม่มีข้อมูลแต่รายเล็กๆเนี่ยเราจ่ายไปเกือบเกือบ ครบละเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วถ้ารายเล็ก ในเรื่องของอาคารเนี่ยอาคารเนี่ยเราจ่ายไป ในสองอาคารคือร้านคุณสมชายกับร้านไทยวัสดุก่อสร้างซึ่งทางจังหวัดนี้จ่ายไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของโครงสร้างอาคารก่อน สร้างก่อน ส่วนอีกหลังตลาดแกนติ้งเนื่องจากว่าประเมินเบื้องต้นเนี่ยไม่ต้องรื้อถอนอาคารไม่ต้องทุบดังนั้นในตัวก็ยังไม่สามารถที่จะประเมินในส่วนนี้ได้ต้องให้ให้ช่างเขามาทำรายละเอียดต่างๆส่วนทรัพย์สินในบ้านสามร้านใหญ่เนี่ยยังไม่ได้จ่ายเนื่องจากว่า ยังไม่มีรายละเอียดยังไม่มีรายละเอียดแต่แต่เมื่อวานเนี่ยในเรื่องข้าวของในบ้านร้านไทยวัสดุได้ประชุมกัน ก็จะมาเป็นห้องห้องบางห้องนี้ก็อาจจะขออนุมัติจังหวัดไปจ่ายแล้วไปจ่ายแล้วอย่างนี้เป็นต้น ไม่เราก็จะเราจะไป ก่อนที่จะนำมาสู่คณะกรรมการเราตั้งอนุกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งก็ประกอบด้วยส่วนราชการหน่วยงานและภาคประชาชนทางหอการค้าเนี่ยทางช่างคนที่มีความรู้ในเรื่องนั้นๆเนี่ยลงไปพบปะทำความเข้าใจกับ ผู้ได้รับผลกระทบว่าราคานี้ ทำได้ไหมบางทีเขาอาจจะเสนอมาราคา สูงเราก็ไปว่าเอ๊ะวันนี้มันสูงไปไหมยังไงก็คุยกันก่อนคุยกันก่อนให้ทั้งให้มีให้มีความตกลงร่วมกันก่อนว่าว่าสามารถที่จะดำเนินการได้ก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องนี้เนื่องจากว่าได้ทำความเข้าใจแล้วกันเบื้องต้นไปกันพบปะพูดคุยกันในพื้นที่แล้วว่าว่าเสียหายอะไร คือเราไม่อยากให้เกิดเหตุอยู่แล้วนะทั้งทั้งภาครัฐพี่น้องประชาชนเองไม่อยากให้เกิดเหตุก็ดังนั้นต้องช่วยกันดูแลในส่วนหนึ่งแต่เมื่อเกิดแล้วเนี่ย รัฐก็มีหน้าที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาดังนั้นเราก็มีทางจังหวัดเองทางผู้บัญชาทุกระดับเองก็ต้องการที่จะให้เกิดความรวดเร็วและก็เกิดความเป็นธรรม เกิดรวดเร็วก็คือรวดเร็วในเรื่องของการเข้าไปดูแล แต่ในขณะเดียวกันก็ให้เกิดความเป็นธรรมแล้วก็ให้ถูกต้อง ให้ถูกต้องเป็นไปตามระเบียบราชการที่กำหนด ครับสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามรายการ ศปก.พบประชาชนในวันนี้อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ